โอเคฮะ คราวนี้มาต่อกันในฉากที่ สิบเอ็ด นะครับ ในตอนที่สองนะครับ พายุคลั่งนะ รอบนี้มีนินจามาด้วยนะครับ เรามาดูครับ นินจามัน นี่ครับ นินจามันกระบวนท่ามันเยอะนะครับ บล็อกได้บล็อกนะครับ ไอ้นินจา ส่วนหมาป่าก็เหมือนเดิมครับ ต้องรีบฆ่ามัน เพราะมัน มาเยอะเลย ปวดใหญ่เลย อ่า เลือกความสามารถนะครับ ถ้าไม่ชัวร์ก็คือเลือกไอ้ ม้วนหนังสือนะครับ แห่งการคืนชีพนะครับ แต่เดี๋ยวเพิ่มอันที่สองก่อนครับ นี่เราต้องหลอกล่อมาตัวหนึ่งนะครับ มาแล้ว คราวนี้มันจะมา สองตัวเลยนะเนี่ย นี่นินจาไม่เข้านะครับ นี่ครับ ไอหัวหน้านินจามันนี่อันตรายมาก โอ้โห ตอนนี้มันมาเลย นี่โอ้โห เกือบเหมือนกัน ผมเลือกอันแรกนะครับ
祝福を差し上げます。
แล้วก็ เสริมพลังโจมตี นินจาสองตัวเลย อือหือ ไอ้ปืนมันอันตรายด้วยกัน ผมเลือกอันแรกนะครับ ป้องกัน อือหือหมามากวนนะ อืมโอ้โห เล่นไอ้ปืนก่อนนะครับ มาครับ มาได้ท่าไม้ตายพอดี
この剣で全てが決まる。
ใส่ไม่ยั้งครับ ต้องบล็อกด้วยนะระวังท่าเตะกับท่า ไอ้นี่มันด้วยนะนี่มันเตะต้องระวัง ตายครับตอนนี้ตาย ไอ้นี่ฮะ
死にたくない。
ชนะไปนะครับ ในตอนที่สองฉากที่ยี่สิบนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ว่า ไปสู้กับมันนะครับผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากดาบนะครับ เป็นดาบคู่ลมหมุนนะครับ เลเวลสิบห้านะครับโจมตีสามร้อยยี่สิบเก้านะครับ เสื้อครับ พลังชีวิต หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับ เลเวลสิบสอง สร้อยคอครับ เป็นสร้อยคอเลเวลสิบห้านะครับ สร้อยคอจากนรกครับกระบวนท่านะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับ ส่วนแหวนครับ เป็น แหวน มังกรน้ำเงินนะครับพลัง เพิ่มพลังให้กับชีวิต หกร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มันจะมีข้างล่างนะที่เป็นจุดสีม่วงๆนะครับเป็น กระบวนท่าเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันจะเป็นแบบพิเศษนะครับ แล้วก็กระบวนท่านะครับของแหวนเสือขาวนะครับ อันนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นสีฟ้ากับสีเขียวนะครับความสามารถก็จะเพิ่ม ขึ้นตามสีนะครับ สีม่วงนะครับแล้วก็สี ฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับกระบวนท่าสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มาดูแมวเหมียวครับ นี่ครับแมวเหมียวโจมตีหนึ่งร้อยสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับเนี่ยครับค่าการโจมตีรวมนะครับ หกร้อยสิบสี่ครับพลังชีวิต สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับกระบวนท่า สองร้อยสาม สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน ถ้าอยากจะให้ชัวร์นะครับก็อัพให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้หรือว่าต้องใช้ ความเร็วในการต่อสู้นะครับที่จะชนะ นะ ครับในฉากที่สองนะครับ นี่นะครับพายุหิมะคลั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ